โรงเรียนขุขันธ์เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2493 มีผู้บริหารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจำนวน 15 คน ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ นายทวีศักดิ์บุญสร้อย โรงเรียนขุขันธ์มีการจัดระบบบริหารงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานโรงเรียนมัธยมศึกษาครบทั้ง 8 งาน และดำเนินงานตามนโยบายกลยุทธ์จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 การวางแผนพัฒนาโรงเรียนเป็นระบบ โดยจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ วางแผนด้านวิชาการครบถ้วน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเข้มแข็ง จัดแผนพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ควบคุมบริหารงานด้านการเงินและพัสดุโปร่งใสตรวจสอบได้ จัดงานบริการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมได้เหมาะสมสวยงามเกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารงานโรงเรียนประกอบด้วย นายทวีศักดิ์บุญสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนขุขันธ์ นายอัศกรตันทกูล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารอำนวยการ สิบเอกสุพรชัยรจนัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายอดิศักดิ์อาสาราช รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางเจนจบศรีเลิศ รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารนโยบายและแผน ดร.อนัคศักดิ์ยศวิจิตร รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบริการ และนางสาวสายสมรพินโยภานุวัฒน์ รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารชุมชนสัมพันธ์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนขุขันธ์จำนวน 133 คน พนักงานราชการจำนวน 4 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 18 คน เจ้าหน้าที่จำนวน 10 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 4 คน และมีนักเรียนจำนวน 3,596 คน โรงเรียนขุขันธ์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีระบบบริหารจัดการแบบกระจายอำนาจสู่ระดับชั้นทั้ง 6 ระดับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดูแลและจัดการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นเป็นลำดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศถึง 6 รายวิชา ได้แก่ ภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด 1 รายวิชาได้แก่ คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ 5 รายวิชาได้แก่ ภาษาไทย สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด 2 รายวิชาได้แก่ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ความสามารถของนักเรียนที่สอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษาที่ผ่านมา มีสูงถึง95%ของนักเรียนที่มีสิทธิสอบทั้งหมด และในปีนี้ นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในโครงการของสถาบันต่างๆในเบื้องต้นได้แล้วหลายราย โดยเฉพาะนายเศรษฐวุฒิอินยาพงศ์ที่สามารถสอบเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายวรากรวงขันสามารถสอบเข้าศึกษาต่อคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โครงการธรรมศาสตร์ชนบท ในขณะเดียวกันยังสามารถสอบเข้าศึกษาต่อคณะเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และนอกจากนี้ยังสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันต่างๆได้อีกหลายสถาบัน นอกจากความสำเร็จทางการเรียนของนักเรียนในเบื้องต้นนี้แล้ว โรงเรียนขุขันธ์ยังมีความสำเร็จในด้านอื่นๆที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ 1. ได้รับรางวัลเสมาปปส.ดีเด่นระดับชาติ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา ทั้งประเภทสถานศึกษาและประเภทบุคคล โดยประเภทสถานศึกษา โรงเรียนขุขันธ์ได้รับโล่เชิดชูเกียรติสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น จากพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนประเภทบุคคล นายประเสริฐรักพงษ์รักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนขุขันธ์เป็นผู้ได้รับโล่เชิดชูเกียรติเช่นกัน 2. โรงเรียนขุขันธ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง จากการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง2รายการ ทั้งประเภทบินไกลและประเภทบินนาน ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 65 ที่ผ่านมา โดยนักบินทั้งสองรายการได้แก่ เด็กหญิงณัฐวรรณจุงกระโทก เด็กหญิงวิยดาชัยนรา เด็กชายณัฐวุฒิมลิพันธ์ และเด็กหญิงวราพรสว่างภพ ผู้ฝึกสอนได้แก่ นายอภิชาติบุญสมยา และนายสุริยฉัตรสุทธิพันธ์ 3. โรงเรียนขุขันธ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง จากการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับม.ปลาย ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 65 ที่ผ่านมา โดยผู้เข้าแข่งขันได้แก่ นายปราโมทสุขเสน และนายยุรนันท์ขุมเงิน ครูผู้ฝึกสอนได้แก่ นางกนิกาอสิพงศ์และนางสาวสุกัญญาสอนพูด 4. โรงเรียนขุขันธ์ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมนำเสนอผลงานโครงการ รางวัลนักคิดสิ่งประดิษฐ์รุ่นใหม่ กลุ่มสิ่งประดิษฐ์เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนและการเรียนรู้ จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งมีคณะนักประดิษฐ์ได้แก่ นางสาวกมลเนตรถนอม นางสาวเมธิราเกตมงคล และนายเฉลิมชัยสุภาพ ที่ปรึกษาโครงการได้แก่ นางสาวสาวินีสตารัตน์และนายสังเวียนสวัย 5. โรงเรียนขุขันธ์ได้รับรางวัลชนะเลิศสุนทรพจน์ภาษาเกาหลี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้เข้าแข่งขันได้แก่ นางสาวสวรินทาระ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 6. นักเรียนโรงเรียนขุขันธ์ผ่านการคัดเลือก นักเรียนทุนโครงการเยาวชน AFS AYC และ ECE 7. โรงเรียนขุขันธ์ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดศรีสะเกษประจำปีการศึกษา 2558 8. รางวัลชนะเลิศฟุตบอลกีฬาธนาคารโรงเรียน กีฬาธนาคารออมสินภาค 4 ณ สนามกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี 9. รางวัลชนะเลิศฟุตบอลเยาวชน ประชาชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย 10. รองชนะเลิศอันดับ 2 บาสเกตบอล กีฬานักเรียนนักศึกษาคัดตัวแทนภาค 3 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ด 11. ชนะเลิศบาสเกตบอล รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย กีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดศรีสะเกษและรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย นี่คือผลงานของโรงเรียนขุขันธ์ที่เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเรียน ความทุ่มเทเสียสละและเอาใจใส่ของคุณครูผู้บริหาร รวมทั้งชุมชนที่คอยให้การสนับสนุนทำให้โรงเรียนขุขันธ์ของเราเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยกย่องและได้รับคำชื่นชมเสมอมา ร่มพยุงสูงเด่นเป็นสง่า การศึกษาสูงส่งสดใส ขาวแดงแกร่งกล้าเกรียงไกร หัวใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
การเรียนดีมีวินัยใจนักกีฬา นี่คือปรัชญาชาวขาวแดงทุกคนยึดมั่นเทิดพระเกียรติเจ้าเหนือหัวจอมราชัน อภิวันองค์ราชินีพร้อมจักรีวงศ์ แม้ยาม